เอาไปส่องกันเองเลยไหม อาจารย์ฟั่นอาจารโล อ่ะ นี่เอางี้ดีฝ่า ไปส่องกันเอาแล้วกัน เฮ้ยจุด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 ลาหูวัดโพเลี้ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพี้ยน ผมเนี่ยเพี้ยนของจริงเลย อ่ะอันนี้คุดอาจารย์วรา คุดอาจารย์วรานะครับ เนี่ยหมดเนี่ย หมดถาดเนี่ยเลยนะ หมดถาดนี่เลยนะ เอาไปสามพัน หมดถาดเนี่ยเอาไปสามพันบาท สามพันนี่เหรียญละห้าร้อยหกเหรียญก็ได้สามพันแล้วนะ มีคุดอาจารย์วราด้วย มีหลวงพ่อคูณด้วย อ่ะเอาไป หมดเนี่ยสามพันมา
วิทำพบผิด
นั่นกำลัง
ไม่น่าเลยครับ
หาข้อมูล
เนี่ย
ท่านเสีย
ผมไม่ได้ดูด้วยให้คุณหมดเลย
เฮ้ยเขาบอกข้างตัวตัดถึงนะ
อืม สร้างมณฑป
ตัวตัดถึงนะ
ต้องไปหาข้อมูลต้องไปถามคนรุ่นพี่ว่า
อันนี้ปี
อืม
สองเจ็ดสองเจ็ดก็เหรียญเป็นพันแล้ว
สร้างมณฑปปีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เนี่ยสามพันบาทยกให้หมดหมดเลยนะล่างบนนะ
ปักหมุด อ่าเดี๋ยวเขาไปตอบให้
อ่ะหมดถาดนี้สามพันใครเอาพิมพ์ปิดไป แม่แม่แม่ผมหยิบมาขายเหรียญละร้อยยังเกินเลยเนี่ย อ่ะว่าไงแฟนเพจ มีใครพิมพ์ปิดไหมสามพันถาดนี้ ไม่มีใครปิดอาอกจะหยิบมาแบ่งเป็นองค์แล้วนะ เนี่ยหมดนี่เลยนะเอาไปนั่งส่องที่บ้านเลย ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปซื้อทีละเหรียญ อ้าวว่าไง แต่ไหมมีคนชื่นชมยินดีกันเต็มเลย เนี่ยกับการนำพาศักดิ์ศรีหลวงพ่อกลับวัดอันนี้พระเกศพระแปลก พระราชบุรี เหนียวสุดๆ คุดอาจารย์วราองค์นี้เอางี้ดีกว่าคุดอาจารย์วราเอา มีสองพัน
มีสองพัน
มีสองพันก็ได้ มีสองพันก็เอาไปเนี่ยเหรียญนี้เหรียญนี้ เหรียญนี้โอ้โห เหรียญนี้ เกินสองพันแล้วมั้งเนี่ย นี่จะเกินสองพันแล้วมั้งเพราะคูณเพราะเปิ่นเพราะเงินเนี่ย อ่ะแต่ยังว่าแหละ คุดอาจารย์วราองค์เดียวดีไม่ดีจะเกินแล้วด้วยจัดไป ง่ายๆได้ใจความ